เตือนภัยนะครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ Bitly ที่เป็นกระแสค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับที่เขาต้องการล้วงข้อมูลจากการที่ให้เรากดลิงก์นะครับมาในรูปแบบของโซเชียลมีเดียหลากหลายมาก ล่าสุดที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่สร้างเพจขึ้นมาเขียนว่า Meta นะครับสวมรอยตัว Facebook เลย แล้วก็แจ้งว่าเพจของคุณกำลังละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยให้เรากดลิงก์ลิงก์หนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็ซื้อเป็นลิงก์ Bitly แล้วก็ถ้าเกิดมิจฉาชีพที่เนียนหน่อยเนี่ยเขาจะซื้อลิงก์ Bitly ที่เป็นพรีเมียมเลย แล้วก็แปลงตั้งแต่หัวจนท้ายนะครับ อันนี้ก็ให้ระวังกันไว้นะครับ ก่อนที่จะกดลิงก์อะไรก็ดูดีๆก่อน เพราะว่า ครั้งใดครั้งหนึ่งที่เรากดไปแล้วเนี่ยครับเขาสามารถดึงข้อมูลของเราได้ เขาอาจจะปลอมแปลงขึ้นมาหน้ากรอกข้อมูลล็อกอิน Facebook ให้ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด พอเรากรอกเข้าไปเขาจะได้ username password ของเราไป แล้วก็ไปใช้ต่อยอดได้อีกหลายอย่าง อันนี้รวมถึงช่องทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่เราสามารถเจอกันได้ตลอด ตอนนี้ที่ผมเจอก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบของการครอบลิงก์ด้วย Bitly เพราะว่าเวลาเป็นลิงก์ Bitly มาเนี่ยเราจะไม่เห็น ยู อาร์ แอล ที่แท้จริงของเขานะครับว่าจริงๆแล้วมัน lead กลับไปที่ไหน ส่วนของผู้ประกอบการเองที่เราเองก็เคยใช้ Bitly อยู่แล้วนะครับก็มีช่องทางแก้ไขได้ด้วยเหมือนกัน เราอาจจะซื้อที่เป็น Bitly Premium หรือเราอาจจะหาลิงก์ประเภทอื่นในการ shorten link นะครับในการที่จะทำการตลาด tracking ต่อไป หรือการจะใช้ Google Analytics ก็ได้นะครับในการที่จะ tracking ของแต่ละลิงก์ในการที่จะวัดผลว่าลิงก์นี้คนกดเท่าไหร่ lead กลับไปที่ไหนนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามเพจ เจ บี การตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะครับ